ต่อมาเรามาดูตัวที่สองกันก็คือตัว A นะคะ Alveolata กันบ้าง เริ่มแรกก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ลักษณะที่โดดเด่นของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราลองวาดเป็นรูปเซลล์เนาะะเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์แล้วก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ ตรงบริเวณของใต้เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเราจะพบถุงนะคะ อยู่ใต้เยื่อหุ้มเซลล์ของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเจ้าถุงตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าแต่ละถุงเนาะเราเรียกว่า alveolus หรือถ้าเรียกหลายๆถุงก็คือ alveoli นั่นเองเนาะ ซึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะที่จะพบในเจ้าโปรทิสที่จัดอยู่ในกลุ่มของ Alveolata นั่นเอง ถ้าพูดถึงในแง่ของลักษณะการดำรงชีวิตนะคะสำหรับ Alveolata เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความหลากหลายเหมือนกันเนาะก็คือสามารถพบได้ทั้งพวกที่เป็น autotroph ก็คือสามารถสร้างอาหารเองได้เนาะกับบางกลุ่มก็อาจจะเป็นพวกที่สร้างอาหารเองไม่ได้เรียกว่า heterotroph นั่นเอง เรามาดูตัวอย่าง Alveolata ที่น่าสนใจกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ตัวอย่างใหญ่ๆด้วยกันเนาะ เริ่มจากตัวอย่างแรกก็คือเจ้า Dinoflagellates อ่า Dinoflagellates หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือรูปวาดนะคะ ถ้าสังเกตนักเรียนจะเห็นว่าเจ้า Dinoflagellate เนี่ยมันจะมีบางลักษณะร่วมกันนั่นก็คือมันจะมีร่องอยู่ที่เซลล์เนาะ แล้วก็มีแฟลเจลล่าเนี่ยโผล่ออกมานะคะ ดังนั้นย้อนกลับมาบันทึกเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ โดยปกติเนี่ยเราสามารถที่จะพบไดโนแฟลเจลเลตได้ทั่วไปเนาะตามแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มนะคะ ทีเนี้ยลักษณะเฉพาะอย่างที่บอกไปเนาะเจ้าไดโนแฟลเจลเลตเนี่ยถ้านักเรียนสังเกตจากรูปเมื่อกี้เอามาวาดอีกทีก็ได้ ที่เซลล์ของเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับร่องอยู่นะคะ โดยร่องตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนของแฟลเจลล่าพาดขวางอยู่นะคะ โดยไดโนแฟลเจลล่าเนาะจะมีสองแฟลเจลล่าโดยเส้นหนึ่งเนี่ยจะพาดตามแนวยาว ส่วนอีกเส้นก็จะพาดตามแนวขวางนั่นเอง อันนี้คือลักษณะเฉพาะของไดโนแฟลเจลเลตนะคะ อีกลักษณะหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งลวดลายที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นเพราะว่าเจ้าไดโนแฟลเจลเลตเนี่ยมันจะมีการสร้างเกราะขึ้นมาห่อหุ้มตัวเซลล์อีกทีหนึ่งซึ่งมีเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบ แต่ทั้งนี้เกราะที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ cell wall เนาะ มันเป็น เกราะเป็นสารอีกชั้นหนึ่งที่มันถูกสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นลักษณะเฉพาะ ไดโนแฟลเจลเลตเนี่ยมันมีความหลากหลายอยู่ประมาณนึงเลยแหละ มันก็มีทั้งพวกที่ก่อประโยชน์กับพวกที่ก่อโทษเหมือนกันนะคะอ่ะโดยตัวอย่างแรกเนี่ยไดโนแฟลเจลเลตในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ระบุชื่อแบบเฉพาะลงไปไดโนแฟลเจลเลตบางชนิดเนี่ยเมื่อมันอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ และถ้าหากว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเหมาะกับการเจริญเติบโตมากเลย มันอาจจะมีการปะปนหรือปนเปื้อนของสารเคมีบางชนิดเนาะในแหล่งน้ำมันก็ยิ่งทำให้มันเนี่ยยิ่งเจริญเติบโตได้ดี ดังนั้นเมื่อมันเจริญเติบโตได้รวดเร็วเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมา สีที่เปลี่ยนไปของน้ำแหล่งน้ำเนี่ยมันก็คือสีที่เกิดขึ้นจากเจ้าไดโนแฟลเจลเลตนั่นเองเนาะดังนั้นปรากฏการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นที่ไดโนแฟลเจลเลตอยู่ดีๆมันก็เพิ่มจำนวนแบบหุ้มหุ้มเยอะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทำให้น้ำเปลี่ยนสีเนี่ยเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ แต่วาฬไม่ใช่ปลาเนาะ <laughs> อ่ะ หรือ red tide อ่ะนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกเนาะทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนสี ซึ่งในบางครั้งเนี่ยพอมันเพิ่มจำนวนมากๆเข้าเนี่ยไอ้เจ้าไดโนแฟลเจลเลตบางส่วนเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างสารพิษให้กับแหล่งน้ำเหมือนกัน แล้วมันก็จะไปเป็นอันตรายให้กับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในแหล่งนั้นเนาะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยตายได้ ต่อมาตัวอย่างที่สองของไดโนแฟลเจลเลตตัวอย่างเช่นเจ้าพวกจิมโนดีเนียมกับอเล็กซานเดรียมสปีชีส่วนตัวนี้ชื่อเขาอลังการมากเลยครูชอบ Alexandrium ซึ่งเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นโปรทิสที่สร้างสารพิษนะคะ ที่เป็นพิษในกลุ่ม paralytic shellfish poisoning นะคะอ่ะ paralytic paralyze เนาะในที่นี้เนี่ยนั่นแสดงว่ามันเป็นสารพิษที่ส่งผลให้เกิดการทำงานของระบบประสาทเนาะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเป็นอัมพาตแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเอง ดังนั้นเพิ่มเติมไปนิดนึงเนาะอาการหลังจากที่ได้รับพิษชนิดนี้เข้าไปนะคะ จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ดังนั้นเวลากินอะไรต้องระวังเนาะอาหารทะเลต่างๆ พยายามรับประทานจากแหล่งที่เรามั่นใจว่าปลอดภัยนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องกินจะดีกว่า ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นอ่าถ้าเราเดาจากชื่อเนาะเป็น Diarrheatic Shellfish Poisoning นะคะ Diarrhea diarrheatic ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการท้องเดินท้องเสียเนี่ยแหละนะคะอ่ะซึ่งตัวอย่างของเจ้า โพรทิสในกลุ่มนี้ที่สร้างสารพิษชนิดนี้ได้เนี่ยเขามีชื่อว่า Dinophysis ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง Dinophysis อันนี้ก็คือตัวอย่างของ Dinoflagellate นะคะที่มันก่อพิษให้กับสิ่งมีชีวิตที่รับสารพิษที่มันสร้างเข้าไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มี Dinoflagellate ที่เป็นมิตรกับโลกอีกแล้วเนาะ เป็น Dinoflagellate ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากเลยเนาะ โดยเฉพาะระบบนิเวศของปะการังนะคะ เขามีชื่อว่า Symbiodinium อ่ะ ซึ่งเจ้า Symbiodinium เดี๋ยวนะ อ้าว ครูไม่ได้ใส่รูปมาแน่เลย ขออภัย ทีนี้เนี่ยเจ้า Symbiodinium เดี๋ยวถ้าหาว่าครูแทรกรูปได้เดี๋ยวใส่เพิ่มมาให้นะ Symbiodinium นะคะ เขาจัดเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Zooxanthellae ก็คือพวก Dinoflagellate ที่มันเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับปะการังนะคะ เข้าไปอยู่ภายในปะการังเนี่ยแหละ และทีเนี้ยเขามีความสามารถในการที่จะสร้างอาหารได้ ซึ่งอาหารที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารให้กับปะการังเนาะ ทำให้ทั้งเจ้า Zooxanthellae แล้วก็ปะการังเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แบบ mutualism นั่นเองเนาะ สามารถที่จะดำรงชีวิตพึ่งพากันได้ แต่ทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนเคยได้ยินข่าวเนาะในช่วงที่อุณหภูมิสูงจัดๆหรือว่าอย่างณปัจจุบันตอนนี้เนาะสถานการณ์ ของปะการังเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง นักเรียนอาจจะเคยได้ยินปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปะการังฟอกขาวนะคะ ซึ่งการที่ปะการังมันฟอกขาวเนี่ยนั่นหมายถึงว่าปะการังมันตายไปแล้วนั่นเองเนาะ สาเหตุที่ปะการังมันตายประการสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้ไอ้เจ้า Dinoflagellate กลุ่มนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะ แล้วมันก็อาจจะหนีหายไปหรือว่าตายจากไป ดังนั้นเมื่อ Zooxanthellae เนี่ยมันตายจากไปปุ๊บ เจ้าปะการังมันก็ขาดแหล่งอาหารนั่นเองเนาะ มันก็เลยทำให้เจ้าปะการังเนี่ยค่อยๆมีสีซีดขาวก็คือมันได้เสียสภาพไปแล้ว แล้วก็ตายลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งน่ากลัวมากเลยเนาะภาวะโลกร้อนที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นเพราะว่าสร้างผลกระทบอย่างเป็นวงกว้างให้กับสิ่งมีชีวิตทั่วโลกรวมไปถึงกลับมากระทบตัวมนุษย์เราเองเนี่ยแหละเนาะ ดังนั้นถ้าหากว่ามีอะไรที่เราพอจะทำได้เนาะ เช่นการประหยัดพลังงานต่างๆ หรือว่าการใช้ซ้ำใดๆก็ตามเนาะ ถ้าช่วยกันได้ก็พยายามก็พยายามช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนะคะ เพราะเราทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน อันนี้ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ เจ้า Symbiodinium เดี๋ยวเอารูปมาแปะเพิ่มให้นะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะคะ น้องเขามีชื่อว่า Noctiluca scintillans กับ Ceratium อ่ะซึ่งเจ้า dinoflagellate สองตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า bioluminescence อ่าหรือก็คือการเรืองแสงของน้ำตอนกลางคืนนั่นเอง อ่ะเดี๋ยว label ชื่อให้นิดนึงเนาะ เจ้าตัวนี้ที่มีรูปร่างครูมองมันเหมือนคล้ายๆกับหอไอเฟลนะคะ เขามีชื่อว่า Ceratium Noctiluca อ่ะเจ้าสองตัวนี้สามารถที่จะสร้างสารที่มันเรืองแสงได้เนาะ ดังนั้นในตอนกลางคืนแสงหมดไป แต่เจ้าสองตัวนี้ยังสร้างแสงอยู่ได้ มันก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเนาะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินข่าวเนาะ อย่างเช่นแบบในช่วงครูไม่แน่ใจว่าแบบช่วงใกล้ๆฤดูหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อย่างเช่นที่แบบทะเลบางแสนก็เคยเกิดปรากฏการณ์นี้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จบไปนะคะ ตัวอย่างแรกเนาะสำหรับสมาชิกในกลุ่มของ Alveolata อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกกลุ่มหนึ่งกันเนาะก็คือในกลุ่มของ Apicomplexan มาเริ่มกันที่ลักษณะทั่วไปก่อนเนาะสำหรับ Apicomplexan เนี่ยจะมีการดำรงชีวิตแบบปรสิต ก็คือจะต้องมี host นั่นเองเข้าไปอาศัยสักช่วงชีวิตหนึ่งเข้าไปขยายอาณาจักรเนาะทำให้มันสามารถที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของมันต่อไปได้ อ่ะต่อมาลักษณะเฉพาะของพวก Apicomplexan เนี่ยนะคะในระยะใดระยะหนึ่งของเขาเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่มีโครงสร้างหนึ่งที่เรียกว่า apical complex มันจะมีลักษณะ คล้ายๆกับปากแหลมๆนะคะ ซึ่งปากแหลมตรงนี้นี่แหละมันก็จะเอาไว้ใช้ในการเจาะเซลล์ของ host นั่นเอง เพื่อให้มันเข้าไปทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นหาที่อยู่หรือว่าเข้าไปเพื่อที่จะแบ่งเซลล์เป็นอีกระยะระยะหนึ่งนั่นเอง ก็คือเป็นหนึ่งในวงจรชีวิตของมันเนาะ เป็นลักษณะเฉพาะที่พบใน Apicomplexan นอกจากนี้เนี่ยโดยปกตินะคะ Apicomplexan เนี่ยเขาจะไม่มีโครงสร้างที่เอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ ยกเว้นในส่วนของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เนื่องจากว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนที่เพื่อไปหาเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองเนาะ มันถึงจะเกิดการปฏิสนธิได้ ซึ่งตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนะคะ ก็จะมีหนึ่งตัวอย่างด้วยกันนะคะ เชื้อตัวนี้มีชื่อว่า Plasmodium ซึ่งเป็นโปรทิสชนิดหนึ่งที่ก่อโรคมาลาเรีย หรือถ้านักเรียนเคยได้ยินอีกชื่อหนึ่งเนาะ มันก็คือ โรคไข้จับสั่น มาดูกันที่วงจรชีวิตของเจ้าเชื้อพลาสโมเดียมกันก่อนอะเริ่มแรกตัวที่เป็นพาหะของเชื้อเลยเนี่ยก็คือเจ้ายุงตัวนี้ก็คือยุงก้นปล่องนั่นเองนะคะ เริ่มแรกก่อนยุงก้นปล่องที่มันมีเชื้อเนี่ย เจ้าพลาสโมเดียมเนี่ยมันจะอยู่ในระยะที่เรียกว่าสปอโรซอยต์ก่อน พอยุงมันกัดเราปุ๊บนะคะ มันก็จะปล่อยเชื้อสปอโรซอยต์เข้ามาผ่านทางน้ำลายของเรานี่เอง ไม่ใช่ มันจะปล่อยเชื้อสปอโรซอยต์นะคะ ผ่านทางน้ำลายของมัน พอมันผ่านน้ำลายปุ๊บมันกัดเราเข้ามา มันก็จะค่อยๆปล่อยเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดของเรา แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าพลาสโมเดียมในระยะสปอโรซอยต์เนี่ยมันก็มีอวัยวะเป้าหมาย ซึ่งก็คือที่ตับของเรานั่นเอง ดังนั้นเมื่อมันเดินทางมาถึงตับของเราปุ๊บนะคะ เจ้าสปอโรซอยต์เนี่ยมันก็จะเข้าไปเจริญเติบโต แล้วก็แบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ภายในเซลล์ตับของเราในระยะหนึ่ง จนกระทั่งมันอยู่ในระยะที่เรียกว่าคิดซอน นะอ่ะซึ่งไอ้เจ้าระยะคิดซอนตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันพอมันแบ่งเซลล์มากเข้ามากเข้าเนาะจำนวนเซลล์มันเยอะมากๆ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเจาะเซลล์ตับของเราออกมา พอมันเจาะเซลล์ตับของเราออกมาปุ๊บอ่าแน่นอนไอ้เจ้าระยะคิดซอนตัวนี้เนี่ยตัวเซลล์ที่มันปล่อยออกมานะคะ มันจะมีอีกระยะหนึ่งเรียกว่าระยะเมโรซอยต์ เจ้าตัวนี้นะชื่อว่าเมโรซอยต์ไอ้เจ้าเมโรซอยต์ถ้าเราสังเกตจากรูปร่างของเขาที่ระยะนี้เนี่ยแหละการที่มันสามารถเจาะออกมาได้ นั่นเป็นเพราะว่ามันมีส่วนของ apical complex นั่นเอง ทีนี้เหตุการณ์มันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้เนาะเริ่มแรกก่อนเนาะหนึ่งก็คือเจ้า เออเมโรซอยต์เนี่ยมันเจาะออกมาจากเซลล์ตับ ดังนั้นเมื่อมันออกมาจากเซลล์ตับของเราเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดบางส่วน ดังนั้นไอ้เจ้าเมโรซอยต์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเริ่มเจาะเข้าไปในเม็ดเลือดแดงของเรา และในเซลล์เม็ดเลือดแดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เมโรซอยต์เนี่ยมันเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเจริญเติบโตอีกแล้วนะคะ โดยเมื่อมันเจริญเติบโตเนี่ย มันจะเข้าสู่อีกระยะหนึ่งที่เรียกว่า โทรโฟซอยต์มันก็จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยแหละเจริญเติบโตไปแบ่งเซลล์แบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอยู่ในระยะของคิดซอนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะซึ่งในระยะคิดซอนคล้ายๆกับในเซลล์ตับเลยเหมือนเดิม พอมันแบ่งเซลล์มากเข้ามากเข้าจนถึงที่ความจุความจุหนึ่งที่เซลล์เม็ดเลือดแดงของเราไม่สามารถรับไหว ไอ้เจ้าคิดซอนเนี่ยมันก็จะเจริญมาเป็นระยะ เมโรซอยต์อีกครั้งเนาะแล้วก็เจาะออกมา จากเม็ดเลือดแดงของเรา มันก็เลยส่งผลให้เม็ดเลือดแดงของเราแตกอ่ะซึ่งในระยะที่เม็ดเลือดแดงของเราแตกเนี่ยแหละนะคะ มันก็สัมพันธ์กับอาการที่เรียกว่าอาการจับสั่นเนาะ ก็คือเป็นไข้รู้สึกร้อนๆหนาวๆสลับกันไปเป็นระยะระยะอยู่เรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเม็ดเลือดแดงมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ถูกไหมนะคะ แต่ว่าเมื่อเม็ดเลือดแดงเซตนี้เนี่ยมันถูกทำลายเนาะ มันก็เลยส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอาการที่เป็นไข้นะคะ แต่ว่าพอเม็ดเลือดแดงมันสร้าง เม็ดเลือดแดงเซตใหม่เข้ามาทดแทนเนี่ยร่างกายของเรายังมีเชื้อมาลาเรียอยู่ มันก็วนลูปเดิมเนาะ เจาะเข้าเซลล์เม็ดเลือดแดง แล้วก็ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงแตก วนลูปไปเรื่อยๆอย่างนี้ ซึ่งถือว่าอันตรายมากเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้รับการรักษาเนี่ย เม็ดเลือดแดงของเราถูกทำลายไปเรื่อยๆ เซลล์ตับถูกทำลายไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นั่นเอง ดังนั้นในระยะของการแตกของเม็ดเลือดแดงเนี่ยแหละเนาะที่มันสัมพันธ์กับอาการไข้ที่เกิดขึ้นนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ ทีนี้ปุ๊บวงจรของเจ้า เมโรซอยต์มันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้เนาะอ่ะเมื่อกี้เราดูในส่วนของเมโรซอยต์ที่มันเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงแล้วก็ทำให้เกิดอาการไข้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเมโรซอยต์อีกส่วนหนึ่งเนาะมันผันตัวเองนะคะไปเป็นเซลล์แกมีโตไซต์แทนอ่ะซึ่งก็จะสร้างเซลล์เตรียมไว้สำหรับใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองเนาะซึ่งไอ้เจ้าแกมีโตไซต์ตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะกลับไปสร้างเป็นอีกระยะหนึ่งก็คือมันจะถูกสร้างไปเป็นสปอโรซอยต์ชุดใหม่ แต่ว่าวงจรอีกวงจรหนึ่งนี้เนี่ยนะคะมันจะไปเกิดขึ้นในยุงและไม่ได้มาเกิดขึ้นในคนเนาะโดยเจ้าแกมีโตไซต์เนี่ยมันสามารถที่จะส่งต่อผ่านยุงอีกตัวได้เนาะถ้าหากว่ายุงอีกตัวเนี่ยมันเข้ามากัดเราที่ในร่างกายของเราเนี่ยได้รับเชื้อนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเจ้ายุงเนี่ยมันได้รับแกมีโตไซต์ไปนะคะเซลล์สืบพันธุ์แต่ละชนิดก็คือทั้งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยมันก็จะเกิดการปฏิสนธิกันเกิดขึ้นเนาะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นโอโอซิสขึ้นมาแล้วสุดท้ายโอโอซิสมันก็จะแตกออกกลายมาเป็นสปอโรซอยต์นั่นเองแล้วก็วนลูปอีกครั้งหนึ่งเนาะสปอโรซอยต์ก็จะเจริญเติบโตอยู่ในร่างกายของยุงเนี่ยแหละจนกว่าที่เจ้ายุงเนี่ยจะไปกัดมนุษย์แล้วก็ปล่อยสปอโรซอยต์เข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือวงจรของเจ้าพลาสโมเดียมนะคะว่ามันสามารถทำให้เกิดโรคมาลาเรียได้ยังไงเนาะก็คือมียุงเป็นพาหะเข้าไปเจริญเติบโตแล้วก็ก่อโรคให้กับร่างกายของมนุษย์เป็นโรคมาลาเรียและในขณะเดียวกันที่ระยะของ เมโรซอยต์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตไปเป็นแกมีโตไซต์เพื่อที่จะกลับมาสืบพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อในยุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้มาอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะเป็นตัวอย่างสุดท้ายในแก๊งของ Alveolata และก็คือกลุ่มของ Ciliate นะคะสำหรับกลุ่มของ Ciliate เนี่ยจะมีความหลากหลายสูงมาก เนื่องจากว่ามันมีรูปแบบการดำรงชีวิตที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการอิงอาศัยก็ได้ หรือบางชนิดก็ยังพบว่าเป็นพวกปรสิตได้อีกเช่นกันนะคะ มีการดำรงชีวิตได้หลากหลายแบบมากเลย ทีนี้เนี่ยลักษณะพิเศษที่ทำให้เขาอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Ciliate เหมือนกันนั่นก็คือถ้าเดาจากชื่อนะคะ แสดงว่ามันต้องมีส่วนของซีเลียถูกต้องอ่ะเขามีซีเลียนะคะที่เอาไว้ช่วยในการเคลื่อนที่หรือว่าเอาไว้ใช้ในการพัดโบกเพื่อที่จะเอาอาหารเข้าเซลล์นั่นเองยกตัวอย่างมาให้นะคะ ถ้านักเรียนนึกถึงตอนที่เคยเรียนแลบตอนม สี่ ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างเนาะ ตัวอย่างเช่นเจ้าตัวแรกนะคะ ก็คือเจ้า Vorticella นะคะ เขาก็จะมีซีเลียที่ช่วยในการพัดโบกเอาอาหารเข้าสู่เซลล์นะคะอ่ะทีเนี้ยลักษณะเด่นของเจ้า Vorticella ที่น่าสนใจเนาะ ถ้าใครยังพอจำได้ ตรงบริเวณนี้ของเขานะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับสปริงที่สามารถยืดหดได้เนาะ มันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยยืดแล้วก็หดได้เนาะ และมันก็จะมีซีเลียแถวๆบริเวณเนี้ยช่วยในการพัดโบกอาหารเข้ามาอ่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งตัวนี้มีชื่อว่า Stentor นะคะ อันนี้เห็นซีเลียชัดเจนเนาะ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับปากนั่นแหละเนาะที่จะพัดโบกเอาอาหารกลับเข้าไปในเซลล์หรืออย่างตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีเนาะ เพราะว่าเราจะเจอตัวอย่างกันบ่อยๆนะคะ เช่นเดียวกันเจ้าพารามิเซียมเนี่ยเขาก็จะมีซีเลียอยู่รอบๆเซลล์ของเขาเนาะช่วยในการเคลื่อนที่แล้วก็พัดโบกอาหารเข้าสู่บริเวณร่องปากของเขานั่นเองอ่ะก็จบไปเนาะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับกลุ่มของอะไรนั่นเองก็คือเจ้า Alveolata นะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกใน SAR clade ทีนี้ทบทวนนิดนึงสำหรับ SAR clade มันมีสมาชิกอะไรบ้างนะอ่ะย้อนกลับไปที่ตัว S ก่อนก็คือ Stramenopiles พวก Stramenopiles ก็จะประกอบไปด้วยตัวอย่างอะไรบ้างนะอ่าก็เป็นพวกไดอะตอมแล้วก็พวกสาหร่ายสีน้ำตาลเป็นหลักเนาะ เพราะว่าเขามีคลอโรฟิล เอ ซี แล้วก็ฟิโคแซนทินนะคะ ซึ่งเจ้าฟิโคแซนทินเนี่ยเป็นตัวหลักที่ทำให้เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยมีสีออกน้ำตาลออกเหลืองนั่นเองอ่ะส่วนเมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเนาะก็คือในกลุ่มของ Alveolata นะคะที่จะมีลักษณะเฉพาะก็คือมีถุง Alveoli อยู่ใต้เยื่อหุ้มเซลล์เนาะก็จะมีตัวอย่างทั้งพวก Dinoflagellate Apicomplexan แล้วก็ Ciliate นั่นเอง ทีนี้ในกลุ่มสุดท้ายตัว R นะคะ จะไม่ได้เน้นลึกมากเนาะแต่ว่ายกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือกลุ่มของ rhizarian ทีนี้เนี่ยเจ้ากลุ่มของ rhizarian เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงข้อมูลทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับพวกอะมีบานะคะ เพราะว่าสามารถที่จะกินอาหารแล้วก็เคลื่อนที่โดยใช้อะไรนั่นเอง ใช้ pseudopodium ถูกต้อง แต่ทีนี้เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับอะมีบาซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าบางชนิดเนี่ยเจ้าพวก rhizarian เนี่ยเขาจะมีเปลือกแข็งห่อหุ้มเซลล์อยู่ แล้วก็ pseudopodium ที่เขาใช้เนี่ยบางชนิด ถ้าอย่างที่เราเคยเห็นในอะมีบา pseudopodium มันจะเป็น lobe ทู่ๆแบบนี้เนาะเอาไว้เขมือบนะคะ แต่ถ้าเป็นพวก rhizarian เนี่ย pseudopodium ของเขาจะเรียกว่า axopodium ซึ่งลักษณะของ axopodium เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น pseudopodium แบบทู่ๆ แต่ว่าลักษณะของเขามันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเข็มเนาะเป็นแท่งยาวๆออกมา เอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่แล้วก็กินอาหารได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะประมาณนี้สำหรับกลุ่มของ SAR clade ดังนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันที่อีก supergroup หนึ่งก็คือ supergroup ของ Archaeplastida กันนะคะ